สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้พบกันที่ episode ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แหม
ครับผม
เป็น เป็นตัวเลขแนวต้านแนวรับนะ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ไอ้เลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยี่สิบห้า
อืม
ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อย เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญในวงการเรานะคุณไหม
อ๋อ
เออ
อ่ะใช่ครับใช่ครับ
แต่มาเจอ มาเจอชื่อ Bearish Reversal นะครับ หลายตัวในตลาด เดี๋ยวเราพาดูนะครับ
อ่าใช่ครับ มีแนวโน้มที่จะลงมากันหมดเลยนะ
มา เราเริ่ม อ่าใช่
อืม
เริ่มจาก SET เลย มา
อืม
SET จริงๆเนี่ย ในระดับ weekly เนี่ย นะครับ ปิดแบบนี้เนี่ย มัน มัน bearish นะ ผมเอาลูกศรเก่าออกนะ
ชัดๆเลย
ลูกศรเก่าที่เป็น
อืม
ตัว bullish divergence ออกนะครับ บาร์เนี้ยมัน
ครับอืม
มัน bearish นะ เออ มันไปแตะ เส้น ฟิโบนัชชี นะครับ เส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด
ไม่ได้เลยผม
ในโค้งใหญ่เนี้ย
อืม อืม
พอแตะปุ๊บ แล้วเขาก็ลงมาปิด bearish แบบนี้นะครับ
จริงๆด้วย
ซึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดแบบอะไรมากมายหรอก
อืม
เพราะว่านิดนึงแล้วกัน อันนี้นิดนึงนะครับ แต่ที่อันที่น่าเกลียดเดี๋ยวพาดู
ครับ
นะ โอเค
อืม
งั้นเราพาดูตัวสัญญาณจาก เค ที แล้วกันนะครับ ว่าพอร์ตสาธิตเราตอนนี้เดินไปถึงไหนแล้วนะครับ
ครับอ่าดูเข้าไปหมดสี่ตัวเลยนะอืม
เค ที อ่ะที่เข้าไปอยู่แล้วคือ จี พี เอส ซี ไอ วี แอล โอ อาร์ แล้วก็ล่าสุดเป็น ที เอฟ จี นะครับ เขียวเขียวแบบนี้นะครับ
อืม
เราเข้าเขียวแบบนี้นะ อ่า ที่มีอัน
ครับอืม
พอไปอันแรกปุ๊บมันจะมี มี วงกลมอันเนี้ยนะครับ ก็คือเข้าตามนี้ ครับ เป็นเย็นวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ก็มี สี่ ตัว
อืม
นะครับ
ครับผม
อ่า มาดูพอร์ตนะ พอร์ตเราเป็นหน้าตานี้นะครับ สี่ ตัว แล้วก็ อ่า ตัว transaction เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทำอะไรไปบ้าง มา
ครับผม
ก็จะมีซื้อ
อ่า ที เอฟ จี อืม
อ้าว อ่ะ หมุนก็ไม่ดูแล้วกันนะ เป็น ที เอฟ จี หนึ่งตัวนะครับ ตามนี้เลย
อืม อ่า
นะครับ อ่าไปงั้นเรามาดูตลาดอย่างอื่นต่อแล้วกันนะครับ
อ่าได้ครับได้ครับโอเค
มันมีอะไร bearish บ้างมาที่จะดูว่า
อือหือ
เมื่อคืน
หลายตัวเลยอือหือ
ใช่ใช่นี่ในระดับ weekly นะครับ S เอส พี วาย เนี่ยก็คือเอสแอนด์พี
ครับผม
ห้าร้อย เนี่ย Engulf นะครับ
อ่าเอ็นเก้าอืมได้ได้สองบาทด้วยอือหือ
อืม ครับ NASDAQ Engulf นะครับ
อือหือเหมือนกันเลยครับอ่า
ครับดาวโจนส์ไม่ไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่ากับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับไม่ได้ขึ้นไปแบบนั้นแต่สองตัวนี้
อ่า
Engulf นะครับ Engulf ก็เป็นเป็น
ครับผม
bearish reversal ในระดับ weekly นะครับในระดับ weekly เลย weekly มันก็แรงอะใช่ไหมทีนี้มันมีมันมีอย่างนี้คุณใหม่เอ่อ
ตัวไหนครับ
silver
แก๊สซิลเวอร์อ่า
silver เนี่ย monthly นะครับ ตัวเนี้ยนี่ภาพ month นะ มัน topping tail เอออืมอืมอืมเพราะฉะนั้นก็คาดว่าคงจะต้อง
อืม
sideway อยู่แถวนี้ หรือไม่ก็ลงมาก็ไม่รู้อะนะครับ แต่จะบอกว่า silver เนี่ยเราเจอ bearish reversal นะครับเป็น topping tail monthly นะครับ
อ่ะสำคัญด้วยตัวเนี้ยคิดว่ามีโอกาสนะสูง
ครับ ครับครับ
อืมที่จะลงอ่า
ทองคำไม่มีอะไรนะ ทองคำถ้าเป็น
ครับผม
daily หน้าตานี้นะครับหลุดลงมาแล้วก็ขึ้นไปแทงที่เดิม
ใช้วี อืม
เส้นเดิม
ครับ
short ไหมคุณไหม
อืม ยังครับ
<laughs> เออ อ่ะ มา บี ที ซี บี ที ซี เนี่ยหลังจากโดนพิษ
โอ้โห
Topping Tail Weekly เข้าไปนะ
อ่า
อ่า ก็ยังยังยังอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย Topping Tail เนี่ยในระดับ Weekly เนี่ยมันไม่เบานะ มันบางทีมันเราทำเราเสียเวลาเป็นแบบเจ็ด
ครับ
week อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เออ ไม่เบาไม่เบา Topping Tail Weekly เนี่ยมันมันตัวนี้มันแรงนะ
อืม
ยิ่งถ้า Silver เจอ Monthly เข้าไปเนี่ย โอ้โห เอาสิ ก็
จริงก็มีมีโอกาสลงไปอีกนะครับเนาะหรือว่า sideway ไปกระดึบกระดึบกระดึบแล้วลงนะหน่อยนะ
<laughs> นี่นี่เราเป็นยังไงคุณหมายมาดูภาพ weekly monthly กันนะตอนนี้นะ <laughs> daily ไม่ได้ดู
<laughs>
เออ
นะอ่าสเตจี้ได้เลยอ่าได้ดูเลย
เมื่อคืนเมื่อคืนลงซะเยอะเลย
นะ
โอ้ channel ไม่หลอกเรานะครับ
อ่า
อาดู daily daily
ใช่ครับ
daily เมื่อคืนลงต้อง แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
กว่านะ
ใช่ครับอืม
หลังจากหลุด channel มานะครับ
ตกใจครับตกใจ
ตกใจ ตรงเส้น สองร้อย simple simple moving average เนี่ย
อืม
ราคาจะอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ปลายๆนะครับ สามร้อยสี่สิบ ปลายๆซึ่งจากตรงนี้ก็จะลง
สามร้อยสี่สิบเส้นสองร้อยอืม
อ่าลงมาอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าโอ้แป๊บเดียว
อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
<laughs> แป๊บเดียวสิใช่
<chuckles>
<laughs> เร็วมากเลย วันนี้จาก สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยลงมา
ต้น
สามร้อยหกสิบ เร็วมากเลยติดจรวดลงมาเลยเนี่ยโอ้โห
อืมเขาเห็นผมขยับหน่อยลงเลยใช่ไหม
เออ
<laughs>
ขึ้นเร็วจริงๆโอ้โหมันเร็วจริงๆตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เจอ ใช่ไหมจากยอดนี้ลงมาเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแป๊บเดียวเองนะ
อ่า ใช่ครับแป๊บเดียวนะอืม
ถ้าตัวนี้ ไม่ชอบก็อยู่ iBit ก็ได้นะ iBit เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ
อ่า <chuckles>
นะ iBit นี่คือเป็น อี ที เอฟ ถือ Bitcoin นะครับ Bitcoin เฉยๆ ถ้า Strategy เองก็เป็น Bitcoin Treasury ซับซ้อนกว่าเยอะเลยครับ
อืม อืม
เมื่อคืนน่ะไม่รู้ไม่รู้ยังไงครับน้ำมัน
น้ำมัน อ่า
ยิวมันลงเยอะไง เนี่ย
อ่าใช่ครับ
ยิวลงแรง แล้ว dollar index ที่ขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยก็หัวทิ่มเลย
โอ้โห
daily นะครับ อันนี้ daily
เอาแล้วครับจังหวะดีแล้ว
อ่า จริงๆเป็นจังหวะเข้าซื้อนะ
อืมฮึ
ลงมา revisit อย่างเงี้ย ก็
ใช่ครับ
อืม
จังหวะดีของผมละ
ก็ คุณหมายแทงขึ้นแทงลงเนี่ย
จะถูกต้องสัก นะจะถูกต้องสักทีในชีวิตก็ให้มัน
ตรงนี้เลยใช่ไหม เอาติ
<chuckles> เนี่ยครับ
น้ำมัน โอ้น้ำมันเดาทางไม่ถูกเลยคุณหมายยังไงโอ้
อืม อืม ยังไงเนี่ยน้ำมัน
เนาะ ไม่รู้เลย
ไม่ไป อืม
หังเสงตกลงกลับมานะเนี่ย
ฮันสิ
เออ
อ่าใช่ครับผม
ขึ้นทะลุไปแล้วกลับมาเฉยครับ
โอ้ แล้วลงมาต่ำมาด้วย
อืม ภาพนี้นะ
นั่นเขามีเขาเป็นเทลอยู่ว่าข้างบนน่ะ
ไม่มีไม่มี
นั่น มีไส้อยู่ใช่ไหมอ่า
ครับครับไม่มีไม่มี แต่ก็ ย้อนวกกลับมาแล้วครับ อืม
อืมอืม
นะ สงสัยสัปดาห์หน้านี่
อ่ะเหมือน
ย่อกันหมดมั้งคุณใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับผมโอ้ต้องใจเย็นนิดนะเนี่ย
ครับครับเซตหน้าตานี้โอ้เซตเราจริงๆแล้วเกือบถึงเส้นสองร้อยอยู่แล้วนะเนี่ยไปไม่ถึง
ครับผม ไปไม่ถึงใช่สำคัญมากครับตรงนั้น
อื ม อืมอืมอืม
นะทำท่าจะอืมวนกลับมาซะแล้ว
ครับ อ่ะไม่เป็นไร
นะ อืม
เป็นไปเนาะ
รอรอลุ้นกันไปครับ
อืมอืมอืม
<chuckles>
เค ที ก็เข้าไปสี่ตัวนะครับทยอยเข้าไปนะคือตลาดเปิด
ครับผม
มีสัญญาณเข้าเราทยอยเข้านะครับ
อ่า
อืม
อืม
โอเคงั้นถ้าเพื่อน
แต่เคเคที่ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเคทีเขาก็ค่อนข้างที่จะ เลือกเข้าหน่อยเนาะ
ๆคือ มันต้องมีสัญญาณเข้าเป็นเขียวแรกอะ แล้ว
อืม
บางตัวมันก็เข้าไปแล้วนำตลาดไปแล้วบางตัวก็ยังไม่เข้านะ หลายๆตัวก็คือโมเมนตัมยังไม่มานะครับ
อืมใช่
เออ
อืม
อย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเป็น weekly นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างธนาคารกรุงเทพก็ยังนะ
ยังไม่มา
เออยังน้ำเงินอยู่เลยเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือโมเมนตัมเขายังไม่มานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยฮาน่านี่มาแล้ว
มันก็
ไปก่อนแล้วเขาเขามาก่อนตลาดเปิดเราก็เลยไม่ได้เข้า นะ
อ่าฮะ
อย่างท็อปนี่ก็มาก่อนตลาดเปิดเราก็ไม่ได้เข้า ครับ ก็กลายเป็นว่าทุกสัปดาห์ก็จะต้องดูว่าตัวไหนที่มันเป็นเขียวแรก
โอ้โห
เราก็เข้าไปตามเขียวแรกมันก็คือ มันก็เป็นอย่างนี้เองมันเข้าไม่ไม่พร้อมกัน อืมครับก็กลายเป็นทยอยเข้า
อืม
โดยระบบ
อืมอืมอู้ท็อปนี่ลงไปต่ำมากเลยนะคุณตั้มนะเมื่อกี้นี่
ท็อปอ่ะ
ขอดูหน่อยสิครับท็อป ท็อปท็อปโอ้โห เคยลงไปถึงยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
สุดยอดเลย
อืม ก็
อืม
ว่าไป
สุดๆเลยนะ
ครับหลายๆตัวคงจะคงจะสุดแล้วแหละเนาะ อืม
อ่าฮะ นะนี่ก็น่าจะสุดแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา ปิดท้ายด้วยท็อปแล้วกันนะครับ งั้นเพื่อนๆที่สนใจตัว
ครับผม
ข่าวสารจาก เค ที นะครับเรียนเชิญที่ คิว อาร์ ตัวนี้ได้เลยนะ
อืมครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ